วันนี้เข้าแล้วพี่เราคุยกันมาตั้งนานแล้ว
โอเค
แขกรับเชิญคนใหม่
เย้
ไม่ต้องเกริ่นยาววันนี้ชวนพี่สามมาคุยครับ
ถูกต้องอันนี้ยังไม่รู้เลย
สาม
โอ
อุ้ยจ้ริง
จริงๆมันแค่ธงเขียวกับธงแดงนี่แหละ
ไม่เคยดูใช่ไหม รายการ
red flag green flag ใช่ไหม
อะไรอะ
พี่จบจากไหนมานะ
ลงมอรังสิตครับ
อ๋อพี่จบมาแล้วแล้วพี่ไปรู้จักกับแก๊งพี่ได้ไงเพราะแก๊งพี่ก็มากรุงเทพส่วนใหญ่
ไม่ตอนแรกอะพี่รู้จักกับไปก่อนเพราะว่าไปอะเป็นเพื่อนตอนมัธยมกับเก๋ด้วยแต่ว่าอยู่คนละห้องกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไปอยู่ห้องเดียวกันมหาลัยปุ๊บไปก็ชวนช่วยหน่อยช่วยคอนเทนต์หน่อยอะไรเงี้ยก็ได้ไปรู้จักกับซุงเต้พี่คิงบูมอะไรเงี้ยมากขึ้นแล้วก็การ์ดก็ไปรู้จักเพราะว่ามันคุยกับซุง
อ่า
แบบหมายถึงว่ามันจีบกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้จักกัน
อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมเขาเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอ้ยเปิดขนาดนั้น
เขาคบกันแล้ว เขาคบกันแล้ว
จริงๆไม่กูเห็นคลิปแล้วกูแค่ถามเอาชัวร์ว่าจริงๆไหม
เดี๋ยวให้พี่สามแนะนำตัวก่อน
ครับสวัสดีครับชื่อ3นะครับจาก TikTok I am 3 Someday ครับ
มาจากไหนครับทำเดย์อะไรเงี้ยสาม
Someday Someday เนี่ยจริงๆมันไม่มีความหมายนะมันมาจากเพื่อนคนนึงชื่อไอ้ทัชชี่โอป้าตอนนั้น
อ๋อพี่ทัศน์เหรอ
ไปบ้านมันแล้วมันบอกว่าเอ้ยลองสร้างช่องสิสร้างช่องใน YouTube อะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่ายังไงดีตั้งชื่อยังไงนี้บอกว่าเป็นแบบสาม Someday ไหมแต่ว่าคำว่า some มันจะเป็นแบบ
อ๋อ
negative นิดนึงเราก็เลยแบบเออ Someday ก็เป็นมีคำว่า day ละก็เลยเป็น sum แล้วกัน SUM sum คือแบบผลรวม
พี่ไม่ชอบซ้ำเหรอครับ
ใครๆก็ชอบอันนั้น
อันนี้คือคนนี้ผ่านไหมถ้าชอบยกเขียวไม่ชอบยกแดงครับ
ข้อแรกค่ะเขาเป็นคนธรรมะชอบเข้าวัดทำบุญ3 2 1โหเขียวหมดเลยรอบนี้
มันไม่ติดอะไรอยู่แล้วนะ
เออมันก็ถือเป็นกิจกรรมอะได้ไปทำด้วยกันตอนเช้าอะไรเงี้ย
ใช่สงบจิตสงบใจ
สมมุติว่าเขาชวนตี 3ต้องออกจากบ้านแล้วเพื่อไปทำวัดเช้าตอนตี 5
โอเค
ก็โอเคแต่ต้องนัดล่วงหน้ารู้สึกว่า
ไม่แต่กลับมานอนใช่ไหม
ก็ได้แล้วแต่
โอเคกลับมานอนไม่เป็นไร
ถ้าเอาวันสองวันแต่ถ้าทุกวันอ่ะไม่อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่
ไม่ทุกวันเนาะไม่ทุกวันเนาะ
ไม่ทุกวันไม่ทุกวัน
อาทิตย์ละครั้งเหรอ
ทุกวันพระ
อ๋อ
โอเคข้อ2ค่ะเขาชอบกินข้าวในห้างเขาไม่ชอบกินข้าวข้างทางค่ะ
เว้ย
ไม่ชอบกินข้าวข้างทางเลยเหรอ
ถ้าสมมุติวันหยุดต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาต้องไปกินข้าวในห้างเท่านั้น
โอเคหนึ่งสองสาม <laughs> ทำไมครับพี่สาม
คือเราเป็นคนกินข้าวในห้างบ่อยเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นคนง่ายๆเราเป็นคนตามใจเขาแต่ว่าเขาก็ต้องเป็นคนง่ายๆด้วยเหมือนกันแบบเข้าใจไหมแบบจะต้องคำนวณว่าแบบเอ้ยเวลานี้มันไม่ทันนะข้างทางมันง่ายกว่านะอะไรเงี้ย
บางวันเราก็อยากแบบได้ความธรรมดาบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ต้องแบบต้องไปห้างทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่ใช่ ห้างทุกวันมัน <laughs> มันแกมๆไปนิดนึง
<laughs> อ๋อไม่ชอบคนแกมเหรอครับ
แกม ไม่ชอบครับไม่ชอบ
ข้อ3ค่ะเขาเป็นคนชอบถูกเปย์ค่ะชอบโดนตามใจ
อ๋อแค่ชอบเนาะ
3 2 1
อ่ะเฮียแล้ว <laughs>
ไม่ถึงเราต้องเปย์
ใช่เราต้องเปย์ใช่ใช่ใช่เขาอยากโดนเซอร์ไพรส์เขาอยากโดนตามใจ
ฝ่ายเขาตลอดเนี่ยปะ
ทำไมครับคุณอ้ำ
ผมว่าผมให้ได้ครับ
โอ้ย
ผมให้ได้ไม่แต่เขาบอกว่าเขาชอบแปลว่าบางทีเราไม่ทำก็ได้ แต่เขาชอบใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เขาชอบ
แต่ถ้าเราทำให้คือเราเขาจะรู้สึกดีก็เลยยกเขียว
อ๋ออาจจะตีโจทย์ไม่แตก
เราก็ตี
<laughs>
คือนึกว่าต้องเปย์เท่านั้นอะไร
โจทย์ไม่แตก เออต้องเปย์
อ๋อแต่ถูก
อย่างเงี้ย
ตลอด
ไหมพี่ก็จะถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เขาชอบเขาไม่จำเป็นต้องการแต่ว่าแค่ชอบ
เป็นคนชอบเปย์ชอบอันนี้เหมือนกันแต่ว่าชอบเปย์แบบที่เขาเกรงใจเราอะเขายิ่งเกรงใจเรายิ่งชอบไม่ร้องขอแต่ว่าเราจะยิ่งอยากทำให้
แบบ ไม่ขอใช่ไหมครับ เราอยากให้เอง
ใช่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 
นี่อันนี้
ข้อต่อมาค่ะเขาเป็นคนดุ
แบบไม่มีเหตุผลเหรอ
ไม่ค่ะก็มีเหตุผลแต่ว่าขี้ดุ3 2 1
อ้าว
ต่อไปกับพี่สาม
ทำไมดูแดงหมดเลยอ่ะ
มันดุได้ถ้ามีเหตุผลอะไรเงี้ยเอาเขาอาจจะดุเพื่อแบบอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบดูจุดมุ่งหมายว่าเขาดุเพราะอะไรแต่ว่าถ้าดุแบบดุไปเรื่อยๆดุแบบ
อืม เออดุทุกครั้งแบบทำอะไรก็ผิดอะไรเงี้ย
สมมตินั่งอยู่เงี้ยแบบเฮ้ยนั่งงี้ได้ไงไม่ดีนั่งไขว่ห้างอะไรเงี้ยนั่งหาเหรออะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรเงี้ยไม่ดี <laughs> อันนี้เลสเลยอันนี้เลสเลยแล้วทำไมอ่ะเรา
แต่ ผมแค่ดุนิดนึงผมก็ไม่ชอบแล้วครับพูดดีๆไม่เป็นหรือไงเรา
นี่ไม่ค่อยชอบคนดุอะไรเงี้ยชอบ
จริงเหรอครับ
ขาวชอบคนพูดดีๆอะไรเงี้ย
แล้วชอบดุแบบ ไม่เอาเดี๋ยว
อ่ะ
ผมว่าผมรู้
ข้อต่อมาค่ะเขาชอบมีเรื่องแฟนเก่ามาวนเวียนชอบทักชอบชวนกินข้าวบ้างเดี๋ยวแฟนเก่าปรึกษาเดี๋ยวแฟนเก่าทักมา3 2 1ยก
แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีใครชอบแบบแฟนเก่าแบบยังอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย
เหมือนกันแหละ
ถ้าทักไปนู่นไปนี่ด้วยกันมาตลอดทั้งที่แบบมีเราเป็นแฟนอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่
คนเมื่อกี้ผ่านไหมอ่ะเดี๋ยวชูพร้อมกันว่า
โดยสรุปคืออันเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ
เอ้ยมีใครบ้างนะ
มันคือคนเดียวกันเลย
อ๋อ
เขาเป็นคนแบบเข้าวัดทำบุญเขาเป็นคนชอบกินข้าวในห้างเขาชอบถูกเปย์แล้วเขาเป็นคนขี้ดุแล้วก็มีเรื่องแฟนเก่า <laughs>
แค่ข้อเดียวจริงๆ
แฟนเก่า
ข้อสุดท้ายใช่ข้อเดียว
ถูก
ใช่ไหมใช่ไหมถูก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 ต้องถูกต้องถูกต้อง
นี่แหละนี่แหละไม่ผ่านนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
แฟน
ดู
<laughs>
เก่านั่นแหละ
ไว้ดูไว้ อ๋อเออใช่สถานะปัจจุบันครับ
เออสถานะของหัวใจ
โสดครับโสดโสด
อุ๊ย
คนไม่โสดมาออกรายการนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอเรา
เห็นไหม
ส่วนใหญ่เราจะเอาที่คนโสดส่วนใหญ่แต่ว่าบางทีโสดแบบโสดไม่จริงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะไม่อันนี้พิธีกรดิ
อ่า โสดปลอมเหรอ อ้าว
อ๋อ
อ๋อโอเค
พิธีกร
อ๋ออ๋อ
โอเค
สิไม่เกี่ยวสิเราไม่ได้ยกด้วยแล้วแบบโสดแบบมียับยับบ้างไหมครับ
อ๋อ
เยี่ยม
ยับยับยับคุยยับคุยยับคุย
มี
อ๋อมีคุยมีคุย
บ้างครับมีบ้าง
ไม่มันมีมากกว่ายับไหมครับหมัดตรงอะไร
บ้าง
หมัดตรงอัปเปอร์คัตมีทุกแบบเลยครับ
เอามีทุกแบบเลย
มีทุกแบบ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะพี่
ถ้านับเป็นแฟนทางการใช่ไหม
อ่า
ยืมเท้าหน่อยนะโทษ
อุ้ยเรื่องจริงเหรอครับเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่สี่คนสี่คน
อ๋อทางการใช่ไหม
ทางการ <laughs> แบบที่เรียกว่าแฟนอ่ะ
มันมี unofficial ด้วยเหรอ
มี สถานะคนคุยแต่
อ๋อ
ว่าก็ไม่ได้ไปต่อ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะไหมแล้วคนเข้าหาเนี่ยส่วนใหญ่แบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแนวทำงานแนวแบบพี่สามหรือเปล่า
อืม คนเข้าหาถือว่าเยอะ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 แหละเพราะว่าเราแบบถือว่าเป็น influ เนาะเจอคนเยอะอะไรเงี้ยส่วนมากคนที่เข้ามาหลากหลายแนวนะนักเรียนคนทำงาน
อืมเจอคนเยอะ
influ เหมือนกัน
ชอบคนเซ็กซี่ไหมครับ
เซ็กซี่เหรอไม่ค่อยครับจะชอบแบบน่ารักมากกว่าแอบเซ็กซี่ข้างใน
อ๋อไปทางน่ารัก
อ๋อแบบน่ารักปนเซ็กซี
อ่า
เซ็
่
ใช่ใช่ใช่
กซี่เป็นของแถม
ประมาณนั้นประมาณนั้น feel ประมาณนั้น
แต่ว่าพี่สามไปออกอีกรายการหนึ่งมาไปออกรายการคนเซ็กซี่นะ
คนแมป คนแมปปะเออชอบพี่ชอบคนเซ็กซี่
โคตรคูลอ๋อรายการนั้นน่ะเหรอไม่คืออันนั้นน่ะเราเปิดตาใมาใช่ไหมแล้วก็รู้จักแค่คนนี้คนเดียว
อ๋อเราเลยเล็งแต่เขา
<laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเลือกเขาดีกว่าเพราะเรารู้จักเขาอะไรเงี้ย
แต่จริงๆก็คือชอบคนน่ารักคนเซ็กซี่นิดนึง
ใช่ใช่ใช่น่ารักตัวเล็กอะไรเงี้ย
ตัวเล็ก
ต้องเด็กกว่าไหมครับหรือโตกว่าอายุมีผลไหม
เริ่มแบบถ้าเป็นวัยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะชอบเด็กกว่าเพราะพ่อสอนมา
อุ๊ย
พ่อสอนมาบอกว่าแบบเอ้ยจะคบใครนะลูกคบคนที่เด็กกว่านะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เพราะว่า มันติดมาแล้วหรือเปล่า
พ่อก็ไม่ได้บอกอะไร <laughs> แต่จริงๆไม่ได้ติดขนาดนั้นโตกว่าก็ได้วัยเดียวกันก็ได้อะไรเงี้ยถ้าแบบถ้ามันคลิกกันถ้ามันถูกกันอ่ะ
แล้วแบบเคยมีแบบแอบชอบแบบแขกรับเชิญบ้างไหมครับมีไหม
โอ้ย
และแขกรับเชิญเยอะด้วยประเด็นน่ะ
<laughs> มี
มีบ้าง
มีครับมีเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอามาถ่ายงานอะไรเงี้ยก็แยกว่าเป็นงาน
ล็อกมงไหม คนนี้อยากถ่ายด้วย ล็อกมงเออ
แบบว่าล็อกไว้ก่อนแล้วว่า ถ้ามีโอกาสกูจะถ่ายกับคนนี้
อ๋อ มีก็น่าจะเหมือนกันว่าเราอ่ะ
เอ้ยเหมือนกันเลย
<laughs> เราเหมือนกันเลย
ผมเองนะหมายถึงตัวผมไม่รู้พี่สามเป็นไหมก็เราล็อกไว้เพราะว่าบางทีเราอาจจะหาแขกไม่ได้
อ่า อืม
อนาคตถ้าแบบเอ้ยเดี๋ยวนึกไม่ออกก็คนนี้แล้วกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แบบ <laughs> ถูกแบบเวลาสมมุติว่าเราไปหน้างานอะไรเงี้ยคอนเทนต์เราจะเป็นเรียวๆหาคนที่แบบถ่ายด้วยยากอะไรเงี้ย
ใช่
ก็แบบถ้าสมมุติว่านัดมาดีกว่า
แล้วด้วยความที่พี่สามเนี่ยสังคมเยอะเพื่อนเยอะด้วยแบบถ้ามีแฟนจะติดเพื่อนไหมหรือว่าแบบ
ให้แฟนมาอยู่กับเพื่อน
ถ้าต้องเลือกจริงๆอะ
เลือกแฟนครับ
อุ๊ย
อ้าวไหนบอกบ้านเลิฟเลิกเพื่อนกูได้ยินมาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่แต่เรายังไม่มีไง
กูได้ยินแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อคือไม่มีก็เลือกเพื่อนไง
แต่ผมได้ยินมาบ้านเลิฟจะเลือกเพื่อนมากกว่าแฟน
ไม่นะไม่คือบ้านเลยว่าเขาเอาแฟนมาอยู่กับเพื่อน
อ๋อ
จุดสำคัญคือแฟนอ่ะต้องเข้ากับเพื่อนได้
อ๋อแต่ว่าไอเนี่ยผมคุยคำถามเนี้ยกับทีมงานเนี่ยแบบว่าถ้าสมมติเป็นพวกเราเราจะเลือกอะไรวะทุกคนตอบเหมือนกันหมด
อือฮึ เลือกเพื่อนนะครับ
เลือกแฟนครับ <laughs> แล้วที่พี่สามเจ้าชู้นี่เรื่องจริงไหมครับ คำถามนี้น่าสนใจครับ
เคยมีช่วงที่คุยเยอะ
ก็คือช่วงนี้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่พูดตรงๆตอนนี้คุยทีละคนแต่ว่าแต่ก่อนก็มีบ้าง
ใช้ชีวิต
ถ้าแบบว่าให้วัดความเจ้าชู้
แบบเลเวล วัดเองเลยวัดเองเลย
โอ้ต้องให้ตัวเองพูดเหรอ
เต็มเท่าไหร่เต็ม10เหรอ
สัก100%อ่ะ100%
เท่าไหร่วะเบนเท่าไหร่วะ
ต้องหันไปถามด้วย
9 เต็ม 10หรือ9 เต็ม 100นะครับ
เต็มร้อยใช่ไหม
โอ้โห
แต่ก่อนใช่ไหม
อะตอนนี้ไม่มีแล้ว
พี่ดูปากสั่นๆนะครับ แต่โอเคแต่ช่วงนี้คือเราก็เริ่มปรับการไปคุยทีละคนเพราะมันด้วยโตขึ้นหรือเปล่า
มันจะเจอคนเยอะเจอคนหลายรูปแบบจนแบบ <laughs> มันเบื่อบางทีมันแบบคนนี้เขาไม่เข้ากับเราเราพยายามที่จะไปเข้ากับเขาเกินไป
มันโปร่งเลยปะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้เรื่องความรักเนี่ยถ้าเลือกได้หนึ่งเพลงจะเอาเพลงอะไรให้กับตัวเอง
เลือกได้หนึ่งเพลงเหรอเข้ากับตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตอนนี้อินเพลงจากกันโดยสมบูรณ์
<gasps> ลาจากกันครั้งนี้นี่
เพลงใหม่เลยเพลงใหม่ล่าสุด อุ้ย
พี่โสดมานานแค่ไหนแล้ว
เกือบจะ2 ปีแล้วครับถ้าเมษาหน้าคือ2 ปีละ
คิดถึงบ้างไหม
อุ๊ย
ไม่อ่ะ <laughs> หมายถึงคิดถึงอะไร
<laughs> คิดถึงคนเก่า
ไม่คิดถึงครับ
มันจากกันโดยสมบูรณ์แล้วจริงๆเหรอ
เขาเรียกว่าจากกันด้วยดีดีกว่าถ้าเจออีกก็ทักทายกันได้ปกติ
คบกันมานานไหม
โอ้2 ปีครึ่งมั้ง
นาน
นาน
เพราะว่าอยู่ด้วยกันเป็นปีนี่มันก็นานแล้ว
นะ ใช
ใช่ใช่
่ สเปคสำหรับพี่สามเนี่ย green flag ของพี่สามเป็นยังไง
Green flag ภายนอกเหมือนทั่วไปเลยทั่วไปคือชอบคนตัวเล็กหมวยขาวอะไรเงี้ย
ตัวเล็ก
ชอบเหมือนกันเลยครับตัวเล็กตัวเล็กไหม
เอาเหมือนกันใช่ไหม อ๋อเห็นอยู่ในช่องอ่ะคล้ายๆ
อ้าวเฮียแล้ว <laughs> มีแบบยกดาราเป็นตัวอย่างได้ไหม
อ๋อแบบ
ดาราเหรอต้าเหนิงอะต้าเหนิง
โอ้ยตาเหนิง
โอ้ต้าเหนิงชอบต้าเหนิงมาก
ได้คุยกับคนสไตล์นั้นบ้างไหมครับที่แบบที่เราชอบ
มี
ตอนเลิกคุยเซ็งไหมครับ
ขยี้จังอะ
ก็อยากรู้อ่ะ
ขยี้จังอะ
<laughs> กูขี้เสือก
ไม่เสียดายเดินหน้าต่อ move on move on อะไรเงี้ยก็ไม่ได้
ชีวิตต้องเดินต่อเนาะพี่สาม
อันนี้นึงเสียดายนิดนึงอ่ะ
นิดนึงอ่ะนิดนึงก็ได้อ่ะ <laughs> นิดนึง
<laughs>
จ่ายให้ได้เลยจ่ายให้ได้เลย
ไม่ก็อยากรู้ว่ามันต้องเสียดายเพราะบางทีเราเจอคนตรงสเปคแล้วแบบเขาไปแล้วเซ็งมาอะไร
ไม่แต่ว่านั่นคือภายนอกไงภายในถ้าสมมุติว่าภายในมันไม่คลิกกันอ่ะก็ไม่ได้เซ็งกัน
นิสัยไลฟ์สไตล์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ภายนอกก็เซ็งอยู่ดีครับ
เมื่อกี้ภายนอกละแล้วถ้านิสัยล่ะ green flag แบบอุ้ยคนนี้คือผ่านเลย
เราชอบคนที่ดูแลตัวเองได้เข้าใจคนและเข้าใจตัวเองแล้วก็ฉลาดในการใช้ชีวิต
อ่ะทีนี้อย่างเขียวเป็นแบบนั้นอย่างแดง
จริงๆก็ตรงข้ามกับเขียวเลยนะไม่ชอบคนที่ไม่พยายามเข้าใจคนอื่นเลย feel เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบ
ฉันถูกเสมออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ๋อ
ถูกใช่ใช่
แบบว่าคนอีโก้สูงอะ
แต่ส่วนใหญ่เป็นนะครับแรกแรกแรกๆมันไม่เป็นหรอกครับแต่หลังๆมันจะเริ่มเป็นตอนแบบพอคบกันมาสักพักหนึ่ง
อันนี้ว่าใครวะครับ
<laughs> แต่ว่าหมายถึงว่าเอาจริงๆแล้วแรกๆอ่ะที่เจอกันอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีโปรโมชั่นมาคั่นอยู่แล้วแต่พอเราคบกันไปสักพักสักปีนึงอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมาแล้วแล้วพอด้วยยิ่งเป็นสถานะแบบเป็นแฟนกันอีกอย่างเงี้ยก็เหมือนฉันไม่ยอมแกหรอกเนี่ย get ปะ
อื
เคยเจอไหม
ม
อืม
เคยเจอไหม
เคยครับเคย
ยังไงไม่มีสถานการณ์ไม่มีสถานการณ์ไหมแบบไม่ยอม
เดี๋ยวลองให้พี่ฟ้าลองทำเป็นคนแบบ
เออส่งให้พี่เยอะดีนะ <laughs> เออ
อยู่เหนือกฎเกณฑ์อ่ะ
อ่า
สมมติไปเที่ยว
อ่าโอเคอ่ะ
เฮ้ยเธอขอไปเที่ยวกับเพื่อนได้เปล่า
ไม่เอาไปทำไม
มันเป็นวันเกิดเพื่อนอะ
เราไม่อยู่กับเขาเลย
ไม่แต่เขาไปกันหมดเลยนะ
แล้วกับเขาเราเขาไม่สำคัญหรอ
ไม่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปเลยมันจะแบบมันจะแปลกๆอะ
จะเลือกใครเพื่อนหรือเขา
นั่นไงล่ะเออ
เยี่ยมะเยี่ยมะ
ประโยคนี้ประโยคนี้
หนูพูดหนูยังรู้สึกแบบ
เมื่อให้เลือกเมื่อไหร่แล้วก็
อุ้ยขนลุก <laughs> แต่เข้าใจเขานะเขาแบบเขาอาจจะอยากอยู่กับเราอะไรเงี้ย
ก็อาจจะอยู่ตอนในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
พอพูดถึงสเปค green flag แล้ว green flag ตัวเองบ้างดีกว่าว่าเรามี green flag อะไรบ้างเขียวๆอะไรบ้างของเราเองใช่
โอ้ green flag เหรอ ไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
เวลาถามใครแบบไม่ค่อยมั่นใจเนาะ
ขำอะไร <laughs> ไม่มี
โอเคหน้ากล้องไม่เท่าไหร่หลังกล้องยืนยันอีกคน
ถ้า green flag คงคุณพยายามเข้าใจคนอื่นละมั้งทำไมเขาคิดแบบนี้วะพอสมมติว่าเป็นเจอคนที่แบบ attitude แบบเป็น negative อะไรเงี้ยก็แบบทำไมเขาเป็นอย่างนี้เขาจะแบบว่า
เอาเป็นคนใจเย็นงี้หรือเปล่าแบบว่าเวลานี่
พยายามใจเย็นแต่ red flag เราคือใจร้อนเป็นคนใจร้อน
อ๋ออุ้ยแต่ถ้าปรับแบบว่าเวลาคุยกันให้ใจเย็นเลยก็โอเคนะ
ใช่
เคยใจร้อนถึงขั้นไหนครับมันต้องมีเคยร้อนมากๆแล้วก็กลับมาทบทวนตัวเองบ้างใช่ไหมแบบว่าเอ้ยกูไม่น่าทำงั้นเลยมีไหม
พูดแดกดันเขาเกินแดกดันเหมือนแบบเรารู้ข้อเสียเขาอะแต่ว่าเรา feel เหมือนด่าแต่ว่าแบบเป็นด่าทางอ้อมอะ
อ๋อ
ด่าทางอ้อมทำเขาเรียกว่าแทงใจดำเขาอะทำให้เขาแบบเสียใจเลยร้องไห้เลยก็มี
พี่สามแบบดูใกล้ๆแบบดูเหมือนผู้ชายสะอาดอะคือกูอยากสะอาดแบบนี้บ้าง <laughs> ไม่ใช่นะที่กูพูดเลย
อ๋ อ ใช่ love potion ครับ
และผมใช้
จริงเหรอ
จริงในกระเป๋ายังมีไม่ได้แกะอยู่2 กล่องนะ
Love Potion เหรอ
ใช่
อ๋อ
ส่งให้ไหม
ตอนนั้นเราเห็นอยู่ที่อะไรนะบ้านอะไรนะ
บ้านเพื่อนเหรอ
<laughs> บ้านเพื่อนฉีดไปดี
บ้านเพื่อนที่ไม่ใช่บ้านเพื่อน
เออที่ไม่ใช่บ้านเพื่อน
อ้าว
บ้านเพื่อนแบบบ้านเพื่อนรังสิตอะไรเงี้ย
แล้วแบบ
อันนี้ไม่เคยไปแน่เลย
อ๋อ
แต่บ้านเพื่อนพี่ขึ้นไปร้องเพลงผมเห็นวันนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่เราร้องประจำอยู่ที่นั่น
เห็นพี่สามก็จะขึ้นไปร้องแล้วก็
อ่า
พี่สามแล้วเขาก็จะแบบว่า จังหวะเขาจะต้องหลับตาร้องเพลงอ่ะไปหาเสิร์ฟให้กูด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวคนไม่อินเดี๋ยวคนไม่ get
ดูจริงดูจริงตามจริงตามจริง
เออ
ดูผมเก็บข้อมูลหมดอ่ะ
ว้า
โอเคค่ะ ช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงที่ 3คำถามจากทางบ้าน
โอ้โหเจ๋งจัง
บ้านนี้
อ๋อ
บ้านไหนบ้านดีค่ะมุมมองความรักของพี่สามเนี่ย
อือหือ
เป็นยังไงบ้างแต่งงานก่อนไหมหรือว่าแค่แบบอยู่ด้วยกันสบายๆไปเรื่อยๆไม่รีบ
ถ้าส่วนตัวเราไม่ค่อยอยากแต่งงานเท่าไหร่อาจจะมั่นไว้แต่ว่าจัดงานแต่งแบบเล็กๆแต่ว่าถ้าผู้หญิงบอกว่าไม่อยากก็ได้
ก็ได้ก็อยู่ด้วยกันตามแบบความสบายใจอย่างนี้มากกว่า
ใช่ใช่ใช่
แต่มันมีเรื่องแต่งงานอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากเรื่องลูก
เรื่องลูก
อุ้ย
ถึงขั้นแบบคิดไหมว่าต้องมีหรือไม่มีก็ได้
อุ๊ยเราอยากมีนะ
ต้องมีเท่านั้นใช่ไหมครับ
เอออยากมีคือตอนแรกอะไม่อยากแต่พอรู้สึกว่าเอ๊ะเรา
โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
สมมติเออเราโตขึ้นหน้าที่การงานเรามากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะไม่มีอะไรทำก็อาจจะมีเป้าหมายเป็นลูกเนี่ยแหละที่แบบ ทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิตในณตอนนั้นนะ
อาจจะพาลูกไปเดินเล่น challenge ละ
อาจจะเป็นลูกมาถามนู่นถามนี่แทนเล่น
อ่า
TikTok แทนอะไรเงี้ย
อ่า ให้ลงเลยที่ตกแทน
ก็เป็นไปได้อะไรเงี้ย
อนาคตอาจจะเป็นอย่างอื่นแพลตฟอร์มอื่นเนาะเพราะสมัยเราพ่อนางจะ
เออใช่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 
TikTok ครับลูก
เอ้ย
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราหมายมากถ้าแบบแฟนเราแบบไม่อยากมีนี่คืออาจจะไปต่อไม่ได้เลยไหม
เป็นไปได้นะไม่ไปต่อนะอันนี้ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ยังไม่รู้หรอกเพราะว่ายังไม่อยู่ในจุดนั้น
ใช่เราก็ยัง
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจ
เคยคิดเรื่องนี้ไหมครับ
ยังไม่เคยคิดเลย
เอาละผมไปเปิดประเด็นพี่กลับไปนอนกายหน้าผากคืนนี้
รู้ละวันนี้คิดอะไรดีก่อนนอนชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเหี้ยเต็มถามนี่ เวลาพี่สาม in love คลั่งรักใครสักคนหนึ่งมันจะเป็นประมาณไหน
เอ้ย
ยิ้มคนเดียว <laughs> ไม่ใช่แบบจะนั่งแบบนั่งอยู่ในโลกของเราอะเพื่อนจะดูออกหมดเลยว่า
โอ้ย in love อยู่อะไรอย่างเงี้ยปะ
เออว่าแบบเอ้ยไอ้สามมึงเปลี่ยนไปนะ
เออเริ่มแบบ
มึงแบบมึงยิ้มอะไรอะไรเงี้ยแบบสมมติเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็
อ๋อ
ยิ้มอย่างเงี้ยคนเดียว
โอเคอันนี้โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ใช่
เขาพิมพ์อะไรมาก็แบบอุ๊ยน่ารักส่งรูปมาให้สู้ๆอะไรอย่างงี้
เออเออ
เข้าไปอีก
เอาทิมแม่ง พยายามดูว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็พยายามหาอะไรที่มันแมทช์กันอะแล้วก็ชวนคุย
โอ้ยใส่ใจเขา แล้วไม่ก็แบบชวนแบบไปนู่นไปนี่ด้วยกันแบบว่าชอบอะไรเหมือนกันอะไรอย่างงี้
อ่าใช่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 
อุ้ยน่ารักนะ
ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์แบบเป็นแฟนกันแล้วแล้วเกิดการ toxic ขึ้นมาแบบ
โทรอีกอะไรนะอ๋อ
จะไปสอบ
เอ้ยสอบไหน
จะไปสอบ
อย่างเช่นแบบแฟนเกิดการแบบไปแชทคุยกับคนอื่น
อืม
แบบเริ่ม red flag และเริ่มมีการแบบพูดคุยกับคนอื่นทางชู้สาว
อาจจะต้องหาหลักฐานก่อนหมายถึงว่าแบบ
ไม่แต่พอแบบเห็นแล้วมันก็วนกระวาย
รวบรวมหลักฐาน
รวมๆหลักฐานจะไม่
เหมือนกันนะ
ใช่
บูมทีเดียวจะแบบ
อืมแล้วก็ยกฟ้องศาลเอาเข้าคุก ต้องคุยกันนะต้องคุยเขาว่าแบบเอ้ยทำไมทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องเลิกก็ต้องแยกทางกันไป
ไม่รักกันตอน
อ่า
ข้อสุดท้ายค่ะคือถ้าคนส่วนใหญ่อยากจะเข้าหาพี่สามบ้างจะแบบอยากจีบอย่างเงี้ยต้องทักหรือว่าต้องไป
อืม
โอ
เจอกั้นหรือว่าแบบต้องยังไง
จากโซเชียลนะเขาทักมามีบ้างแต่ว่าแบบเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เราเลือกเองหรือว่าเราเลือกจากที่เขาทักมาก่อน
เราเลือกเอง
เราก็ต้องเลือกเอง
อ่า
เราเลือกเองเราเลือกเอง
บ้าง
เลือกเองเอา
แล้วทางบ้านแบบหมดสิทธิ์เลยเหรอแบบว่าอยากจะทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทักมาได้ <laughs> ทักมาได้ใน IG หรือว่าในโซเชียลมีเดียจะตอบน้อยเราชอบ text ก่อนแล้วค่อยแบบเจอตัวจริง
อ๋อพัฒนาแล้วก็ค่อย
เหมือนกรองก่อนรอบหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่เออประมาณนั้นกองก่อนรอบนึง
อันนี้หมดแล้วเดี๋ยวให้พี่สามฝาก
หมดแล้วเหรอ
ฝากด้วยนะครับฝาก TikTok นะครับ I am 3 Someday แล้วก็ฝากพวกเรา Love Potion ด้วยนะครับ
โอเค
ครับผมติดตามทุกช่องทางเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะก่อนไปก็ขอบคุณร้านเรียวกุคาเฟ่นะคะที่ให้พวกเรามาถ่ายงานวันนี้ด้วยนะคะนี่
ร้านดีๆครับอาหารเป็นไงเมื่อกี้พี่กินก่อนเขาใช่ไหม
เฮ้ยอาหารอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยมาก
อาหารเยอะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเยอะแล้วก็อร่อย
เยอะแล้วก็อร่อยสวย
อาหารที่สวยมากมีทั้งข้างในและข้างนอกด้วย
แบบพาแฟนมาอะไรเงี้ยถ่ายรูปให้
โอ้โหใช่เลยครับ
ดีเลยขาดอย่างเดียว
ขาด
ค่ะ
ไม่มีแฟน
สมมติมีสาวส่งแบบระเบิดมา เหมือน EP แรกเหมือน
<laughs>
EP แรก
ระเบิดคืออะไรคนดูรู้หรือเปล่า
ย้อนไปดู EP แรกนะครับ
สวัสดีตอนเช้า ใช่ไหม
<laughs> อะไรแบบนั้นถ้าสมมติมีสาวส่งมาอย่างนี้ตอบไหม
โอ้โห
แต่เปิดอ่านไปแล้วนะแต่ตอบไหม
น่ากลัวอยู่ๆเขาส่งมาให้เราเงี้ยก็คงแบบ
เวอร์ปะแบบมีเวอร์ปะ
เหวอดิแบบว่าถึงจะไม่ใช่ผู้หญิงอะผู้ชายก็
เดี๋ยวระวังคนนี้เลยนะระวังคนนี้
พี่สามครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับพี่ <laughs>